สวัสดีค่ะ วันนี้สืบเนื่องจากเมื่อวาน เกี่ยวกับโครงสร้างโรงเห็ดหูหนูนะคะเพื่อนๆ ก็มีท่านหนึ่งที่สนใจเรื่องเอ่อ ลี่กันแมลงต้องติด โรงเห็ดหูหนูไหม เห็นลี่ที่มารีติดอยู่เนาะ วันนี้เราจะมาคุยให้กระจ่างกันว่า เราสมควรจะติดลี่กันแมลงในโรงเห็ดหูหนูไหมคะนั้นใครที่คิดจะทำโครงสร้างใหม่นะคะ ก็ ฟังไว้เป็นแนวคิดของพวกท่านกันแล้วกันเนาะว่า ของมารีเจอแบบนี้มา แล้ว แล้วในถิ่นบ้านของพวกท่านนะ ว่า แบบแบบไหนที่เหมาะกับพื้นถิ่นเราเพราะฉะนั้นมารีบอกได้เลยว่าการที่เราไปเอาแบบมาจากที่อื่นแล้วเอามาสร้างที่บ้านเราเนี่ย บางครั้งมันไม่ได้ ดีเหมือนกับของเขา เพราะว่าสภาพแวดล้อมลม เป็นตัวสำคัญเนาะทิศทางลมแล้วก็ลมเป็นตัวสำคัญเกี่ยวกับการจะทำให้เราเลี้ยงเห็ดง่ายเลี้ยงเห็ดยาก เจอปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูโครงสร้างโรงเห็ดหูหนูกันเลยจ้า โรงเลี้ยงเห็ดหูหนูไม่จำเป็นต้องติดลี่กันแมลงเหตุผลเพราะ อายุก้อนเห็ดหูหนู เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามเดือน เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องติดลี่กันแมลง ก็ได้ค่ะเพื่อนๆถือว่าสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเนาะ อันนี้มารีติดเพราะว่าเอาโครงสร้างมาจากโรงเห็ดนางฟ้านะคะ ส่วนข้อสอง ปัญหาที่มารีเจอคือโครงสร้างเหล็กที่มารีใช้เหล็ก เส้นน้อยนะคะเหล็กนิ้วเนี่ย ทำให้เหล็กแอ่นและเหล็กหักรับน้ำหนักในปริมาณ หนึ่งพัน ก้อนไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องเอาเสามาค้ำ แล้วควรจะใช้เหล็กที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆนะ ก็ อันนี้คือปัญหาของโครงสร้างไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะเพื่อนๆคือบอกไปเลยว่า ของมารีไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะคะส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือขนาดความกว้างของ เอ่อที่มารีเอามาจาก โรงเห็ดนางฟ้าก็คือไม่ได้ขนาดนะคะเพื่อนๆมารีทำความกว้างอยู่ที่ สองเมตรครึ่ง ซึ่งเมื่อใส่ก้อนเห็ดหูหนูเข้าไป เดี๋ยว มารีจะแขวน เป็นสามแถวแบบนี้ เว้นช่องทางเดินไว้สองช่องทาง ซึ่งเขาจะแคบมากๆเวลาเราเดินเงี้ยก้อน ดอกเห็ดที่เห็น ออกมาดอกใหญ่ๆเราจะมาโดนเขาหล่นได้นะคะก็คือ ความกว้างขนาดสองเมตรครึ่งซึ่งเราทำช่องทางเดินไว้สองช่องมันจะไม่พอดีนะก็ถ้าเพิ่มขนาดขึ้นมาสัก สักห้าสิบเซนหรือว่าประมาณสามเมตร ก็จะเป็นโครงสร้างที่ดีนะท่านอาจจะใช้เสาปูนนะ เสาปูนเป็นโครงสร้างจะดีที่สุดนะก็จะประหยัดเหล็กแล้วเหล็กเส้นเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ก็ ส่วนตัวอย่างที่ดีก็มีอยู่นะ ที่สำคัญก็คือ พื้นปูนที่เห็นนี้ ก็คือทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายนะถึงแม้กระทั่งเราจะเทบางๆ จน เออมีรู <laughs> เห็นไหมคะมีรูรูออก อันนั้นอาจจะทะลุไว้แล้วก็แตกร้าวบ้างแต่ มันทำความสะอาดง่ายนะการกำจัดเชื้อราจึงง่ายนะ ข้อสี่คือทิศทางการวางโรง ของมาลีจะวางตามตะวันนะคะเพื่อนๆซึ่งที่อื่น วางเหมือนอย่างมาลีหรือเปล่าไม่รู้แต่ของมาลีวางตามตะวันนะจะทำให้เลี้ยงเห็ด ง่ายนะ รวมถึงการกำจัดเชื้ออะไรเชื้อราอะไรเราก็เพียงแค่เปิดหน้าโรงเลี้ยงเขาก็จะมีแดดส่องผ่านเข้าไปนะคะ อันนี้ ก็ทำให้ โรงเลี้ยงเราเลี้ยงเห็ดง่ายนะ นั้นท่านก็รู้แล้วนะว่า รี่กันแมลงที่ติดไว้สำหรับโรงหูหนู ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ มีคำแนะนำเนาะ กับมาลีแล้วก็เพื่อนๆที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเนาะ ก็เอามาถ่ายทอดใน ที่นี้ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะได้ไม่ขาดทุนนะคะเพื่อนๆจะได้เอามาต่อยอดกันนะคะ ก็ หรือใครที่ต้องการสอบถามอะไร เกี่ยวกับโรงเห็ดนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็ยินดีตอบปัญหา ของมาลีนะคะที่ได้เจอนะคะของมาลีนะทุกเรื่องแต่ว่าอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะในการตอบคำถามนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ